สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะมดนะคะ แล้วก็น้องพลอยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามค่ะ
สุขสยาม
at ICONSIAM นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำผลงานศิลปิน
ก็ ค่ะมา แนะนำผลงานใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผลงานชิ้นนี้เป็นอีกผลงานชิ้นหนึ่งที่ศิลปินเนี่ยได้ออกแบบดีไซน์มาแปลกและแตกต่างเนื่องจากว่าผลงานชิ้นนี้ชื่อองค์ว่าท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในลักษณะที่ท้าวเวสสุวรรณที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นยักษ์ถือกระบอง
อ่าใช่ค่ะ
เป็นองค์ที่ปกปักรักษานะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลงานเนี่ยก็คือองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ปกปักรักษาเหมือนกันแต่ว่าเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่เอ่อเขาลงรายละเอียด
อ่าค่ะ
detail ที่ไม่เหมือนท้าวเวสสุวรรณ ผลงานนี้นะคะชื่อองค์ว่าอัศวะเวสสุวรรณนะคะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทรงม้านะคะ ความสูงของเขาเนี่ยก็คือรวมฐานนะคะ เจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ ยี่สิบหกเซนติเมตร ความลึกเนี่ย ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ วัสดุเนี่ยเป็นเนื้อบรอนซ์ออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
จำนวนการจัดสร้างของเขาเนี่ยมี สามนำเลิกนะคะ แล้วก็มี เก้า เอ พี นะคะ แล้วก็มี หกสิบเก้า edition ซึ่งแบ่งเป็น สาม สี องค์กายดำ กายเขียว แล้วก็กายแดงนะคะ ก็อาจารย์ศิลปินผู้ปั้นเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ชาญบุตรดาชัยนะคะ แต่ว่าจะมีการออกแบบเนี่ยเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งเข้ามาร่วมนะคะ ก็คือดรประเสริฐศักดิ์นะคะ เกษมอนันตกุลนะคะ แล้วก็ผลงานชิ้นนี้เนี่ยหล่อที่โรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตในลักษณะตำราเนี่ยที่ศิลปินเขานำมาออกแบบเนี่ยเป็นตำราไตรภูมินะคะ
ค่ะ
สมัยสุโขทัยแล้วก็ผสมผสานฮินดู ซึ่งฮินดูเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นพังพรนะคะ ก็คือเป็นการแบบเอ่อเรียกเงินเรียกทอง พังพรสมัยสมัยฮินดูเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของโชคลาภเงินทองทรัพย์สินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ปกปักรักษานะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เป็นนาคสีตระกูล ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อเงินทองโชคลาภเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าพญานาคเนี่ยก็เป็นเอ่อองค์ที่ปกปักรักษาทางด้านเงินทองนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อทรงม้าก็เป็นอีกปางหนึ่งที่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซึ่งองค์ที่เรานำมาจัดแสดงเนี่ยเป็นเป็น edition เป็น edition กายเขียวนะคะ ก็งดงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะจะเป็นกายเขียว
ค่ะ
แต่ว่าในการสร้างจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่กี่แบบนะคะน้องพลอย
ค่ะ มีทั้งหมดเนี่ยรวมนะคะหกสิบเก้า edition ใน
ค่ะ อ่า
หกสิบเก้า edition เนี่ยจะแบ่งกายแดง กายเขียว แล้วก็กายดำ
อ๋อค่ะ
ค่ะในในตอนที่ผู้สั่งจองหรือผู้สะสมนะคะสามารถเลือกกายได้เลือกวรรณะได้ณตอนนั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อ
ซึ่งวรรณะณตอนนั้นเนี่ยกายเขียวก็จะน้อยหน่อย ซึ่งความนิยมจะอยู่ที่กายแดงนะคะ
อืม อ๋อ
ผลงานชิ้นนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าแปลกและแตกต่าง แล้วก็สมัยใหม่
อืม
แล้วก็
ใช่ แล้วดูสวยงามด้วยค่ะค่ะงานละเอียด
ใช่สวยงามแล้วก็ในความทรงจำของเราเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณอีกปางหนึ่งที่อยู่ในตำราจริงๆซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นแต่ว่าปางที่ท่านอ้วน
ค่ะ อืมอืม
ที่เป็นแบบเอ่อ ปางทรงจีนนะคะ แล้วก็เป็นองค์ปกปักรักษาที่เราเห็นทั่วไปตามวัด
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกผลงานชิ้นหนึ่งที่ศิลปินอยากจะนำเสนอว่าเรามีผลงานชิ้นนี้แบบเป็นลักษณะนี้ขององค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ
อืม อืม
ซึ่งก็มาจากตำราจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านที่สนใจนะคะอยากจะมาชมผลงานจริงๆก็สามารถมาชมได้เลยนะคะที่ชมรมพระเครื่องสุขสยาม at ICONSIAM นะคะชั้น ยู จี ค่ะ
ค่ะ
งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบหก นี้ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะเป็นต้นไปเลยค่ะน้องพลอยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะศึกษาผลงานพุทธศิลป์ศิลปะสมัยใหม่นะคะก็มาชมได้ที่ก็วันนี้นะคะเราก็มานำเสนอหนึ่งชิ้นงานให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีงานชิ้นต่อไปให้ชมด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะวันนี้นะคะมดกับน้องพลอยต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาพบกับพุทธศิลป์ใหม่ๆแล้วก็สวยๆกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะขอสวัสดีค่ะ